ดอกมะลิบานแล้ว ดอกมะลิบานแล้วจ้า หอมจ้ะ หอมหอม มันก็หอมเหมือนดอกมะลิบ้านเราแหละ หอมเหมือนมะลิเมืองไทยเนาะ หอมจ้ะ หอมมาก ชอบจ้ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูตูมมันนี่ นี่ มันก็เหมือนดอกมะลิเนาะ เนี่ย สวยจ้ะ ต้นมันใหญ่เนาะ ขาวขาวดอกมัน หอม เดี๋ยวเอาไปใส่แจกันเนาะ จะกิเด็ดยังไงพี่น้อง ก็มันยาวขึ้นไปถึงนู่นเนาะ <laughs> เนาะ ดอกเยอะ เด็ดไปใส่แจกัน กิ่งไหนดี <laughs> จะกิเด็ดยังไง ก็ดอกถึงนู่นเลย ตอนนี้มันบานหลายแล้วจ้ะ ตำป่าก็มีเนาะ ตำป่ายิ่งหลายจ้ะ ดอกต้นใหญ่ๆ ตำป่าน่ะ เนาะ หอมๆ ไปใส่แจกัน <laughs> ในครัวเนาะ ต้นมันใหญ่มากจ้ะ นะ สองต้น สองกอ โอ้ย ดมแล้วก็จะจาม <laughs> เมื่อวานนี้ฉันก็แพ้อะไรไม่รู้ นานแล้วไม่แพ้เนาะ หอมมาก ดอกตูมๆ ยิ่งสวยพี่น้องเนี่ยเนาะ สวยๆ นี่เสียงแมลงตอม โอ้ ตัวยังใหญ่ โอเค ขอบคุณหลายๆ จะมาชมความสวยด้วยกัน สวัสดีจ้า ไม่กล้าพูดดังอยู่กับถนน